สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลครับตอนนี้มาดูว่าแม่ผู้ใหญ่นำอะไรมาแจกเอ่ยนะครับ
อ๋อ
แม่ผู้ใหญ่แจกอะไรครับผมมา
อ๋อแจกเอกสารค่ะอ่านตามนี้เลยค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี่แหละค่ะ1 2 3 4 5ก็อ่านเลยนะคะ
อ๋อครับผม
อ้าวแล้วบอกคะ
อันนี้ครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ อ๋อเป็นหนังสือมาจากอำเภอ
อยากจะติด อยากจะติดไว้ก็ได้นะคะ ตามฝาผนังก็ได้
เดี๋ยว มาจาก อำเภอเนาะ ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่มากนะครับผมครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นเอกสารมาจากหน่วยงานราชการ บอกว่าสถานที่บ้านกกอกหมู่2ตำบลกกตูมนะครับจังหวัดมุกดาหาร วันที่4 กุมภาพันธ์ บันทึกข้อตกลงว่าด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองสมานฉันท์ระหว่างราษฎรบ้านกกอก กับบุคคลภายนอกและภายในหมู่บ้านที่เข้ามาปฏิบัติงานนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อสังคม ออนไลน์หรือยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านกกอกหมู่2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารโดยมีข้อตกลงดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านข้างในให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง เดินไปนั่งนิ่ง บรรยากาศ นะอย่าลืมติดต่อร้านผ้าแม่หวังนะครับ กล้วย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 เห็นไหมกล้วยเยอะแยะเลยพี่น้อง กล้วยสุกเหลืองอร่ามเลยนะครับ อันนี้พอดีดินยังไม่แห้งก็เลย ปักกันเขตแดนไว้กันรถติดหล่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านข้อมูลนี้ให้พี่น้องได้ฟังดูว่า ทางการเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับ ยูทูบเบอร์ยินดีและสมัครใจนะครับ ในการถ่ายภาพวิดีโอไลฟ์สดโดยยึดพื้นที่บ้าน นายชัยพลวิภาลุงพลเป็นหลัก หากนอกเหนือจากนี้จะต้องขออนุญาต ต่อบุคคลหรือเจ้าของเคหสถาน สถานที่ทุกครั้งและจะไม่นำเสนอเนื้อหาที่กระทบกับผู้อื่นอันเกิดความเสียหายและเสื่อมเสียต่อบุคคลอื่น การถ่ายภาพวิดีโอ ไลฟ์สด หรือการกระทำใดๆต่อบุคคลในหมู่บ้านกกอก ต้องได้รับอนุญาตทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดที่เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านกกอก บุคคลใดที่เดินทางเข้าออกในหมู่บ้านกกอกต้องยอมรับและถือปฏิบัติ ป้องกันการระบาดหาโรคติดต่อไวรัสโคโรนา โควิด -19 นะครับต้องลงทะเบียนหรือแสดงตัวต่อ เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้แก่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.หากมีบุคคลเดินทางมาจากจังหวัดอื่นที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือจังหวัดควบคุมระดับสูงนั้น จะต้องเข้ารับการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังติดตามสังเกตอาการ เป็นระยะเวลา 14 วัน เพื่อปฏิบัติตามแนวทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ เดี๋ยวอ่านต่อนะครับ ไม่นำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือเนื้อหาสาระอันเป็นการยุยงส่งเสริมหรือปลุกปั่นอันก่อให้เกิดความแตกแยกความสามัคคี หรือส่งผลกระทบเสียหายต่อบุคคลหรือส่วนรวมโดยเฉพาะภายในหมู่บ้านกกอก หากบุคคลใดไม่ปฏิบัติตามหรือไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลง 1 2 3 4ถ้าเกิดกระทบต่อบุคคลถ้าเกิดกระทบต่อบุคคลหรือหมู่บ้านหรือทางราชการ กรณียูทูบเบอร์เป็นบุคคลภายนอกยินยอมพิจารณาตัวเอง ออกจากพื้นที่หมู่บ้านกกอกทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นกรณียูทูบเบอร์เป็นบุคคลภายในหมู่บ้าน ยินยอม งด การนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์เกี่ยวกับบ้านกกอกพร้อมทั้งหากเกิดความเสียหายต่อราษฎรผู้ใด สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษบุคคลผู้สร้างความเสียหายได้ตามกฎหมาย ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาข้อตกลงนี้ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยประกอบด้วยกลุ่มราษฎรบ้านกกอก และกลุ่มบุคคลภายนอกที่มาปฏิบัติงานในการนำเสนอข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ยูทูบเบอร์ ได้อ่านบันทึกข้อตกลงขั้นต้นเป็นที่เข้าใจดีแล้วจึงได้ลงรายชื่อเป็นพยาน
ตั้งแต่เดือนกุมภานะคะไม่ใช่ใหม่นะคะ
อ๋อนี่เป็นหนังสือเก่า
เคยมีประชามตินะคะ
หนังสือเก่าเพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งตกมาถึงนะครับซื้อนานแล้วตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ สำหรับ รายละเอียด ที่ผมอ่านให้ฟังนั้นเป็นเอกสาร ที่มีการประชาคมนานแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องราวสั่งมาใหม่นะเป็นเรื่องเก่าแต่เขาเพิ่งส่งมานะครับ
ข้อ5มันที่จริงมันมี4ข้อ แต่ข้อ5นี่ก็คือถ้าใครทำตามนี้ ได้
ก็ป้องกันการยุยงปลุกปั่นไปในทางที่เสียหายนะครับ ผมเองก็ยินดีนะครับดีใจที่มีการ ควบคุมอย่างเคร่งครัดเกี่ยวกับโรคระบาดบางทีเวลานักข่าวเขาเข้ามาเนี่ย ไม่มีการกักกันตัวเลย ไม่รู้มาจากทั้งกรุงเทพมาจากหลายๆที่ ความสุ่มเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อจากที่เขาไปสัมผัสในแต่ละที่แล้วก็มาลงที่ตรงเนี้ย มีส่วนทำให้ พี่น้อง ชุมชนอาจจะเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อโรค ที่กำลังแพร่หนักอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล หลังจากที่ได้รับข้อ ข้อความที่ทาง ผู้ใหญ่บ้านได้นำมาแจกแล้วก็ รับทราบเหมือนที่พี่น้องยูทูบเบอร์โดยทั่วไปได้รับรู้แล้วนะครับก็ ถ่ายแล้วก็อ่านบทความ เพื่อให้ เป็นการรับรู้ โดยทั่วไปนะครับทุกคนได้รับเอกสารเหมือนกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ เต่าทอง ชาแนล ก็ได้อ่าน ในสาระตามสมควรนะฮะ ซึ่งก็เป็นกฎทั่วไปธรรมดาของชุมชนนะ อยู่ชุมชนไหนก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบรองรับ ถ้าหากไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีระเบียบ ของชุมชนยอมรับที่ชุมชนแห่งนั้นย่อมมีความวุ่นวายย่อมมีความไม่สงบ แต่ถ้ามีข้อตกลงในเรื่องราวเกี่ยวกับการ อยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตร ชุมชนนั้นจะทำอะไรก็ ย่อมประสบความสำเร็จเจริญราบรื่นเรียบร้อย และก็ ยุติธรรมเป็นธรรมกับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลนะฮะหลังจากที่ ได้อ่านรายละเอียด ตามความสำคัญพอสมควรซึ่งจริงๆเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาประชาคมแล้วทั้งตำรวจมาที่บ้านกกอก ตอนเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นแล้วก็มีนักข่าวของฟรีทีวีหลายๆช่องนะฮะมีการประโคมข่าวแต่จริงๆชาวบ้านไม่มีปัญหาอะไรประกอบกับชาวบ้านเขาก็ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำนะครับ ชาวบ้านก็มีรายได้จากยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำนะฮะคนที่มาจากข้างนอกที่มาทำ ยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงพลส่วนใหญ่มาก็อยู่ไม่นานก็พากันกลับไปนะครับ หลังจากที่เขาได้ทรัพย์ได้อะไรแล้วเขาก็กลับไปทำธรรมดาแต่ ยูทูบเบอร์ที่เป็นพี่น้องชาวกกอกก็มีหลายคนเกือบทุกหลังคาเรือนด้วยซ้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามได้ดูได้ชมอย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ